มีบัตรคนจน เธอคงไม่มอง อย่างเธอมันต้องใช้เครดิตการ์ด
จังหวัดสระแก้วเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนในรอบปีที่ผ่านมา และผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนตามโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ทุกคน ย้ำจะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 19 ตุลาคม 2565 ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จบำนาญ รัฐวิสาหกิจ ข้าราชการการเมือง มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยไม่เกิน 1,500,000 บาท วงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาท มีห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตร มีที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ ที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ มีบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องแถว ตึกแถว ไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้ามีคุณสมบัติที่กล่าวมา สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือหน่วยงานรับลงทะเบียนทุกแห่ง ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน ทุกสาขาในจังหวัดสระแก้ว ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้ว สอบถามเพิ่มเติมที่หน่วยรับลงทะเบียนทุกแห่ง และเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ลงทะเบียนร่วมโครงการไม่มีครอบครัว หรือโสดสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลย โดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบ กระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติภายในเดือนมกราคม 2565 ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านสามารถดำเนินการยื่นเรื่องอุทธรณ์ภายในเดือนมกราคม 2566 โปรดตรวจสอบและเตรียมบัตรประชาชนตัวจริง แบบสมาร์ทการ์ดให้พร้อมในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ปี 2565 ระหว่าง 5 กันยายน ถึง 15 ตุลาคมนี้
มีบัตรคนจน เธอคงไม่มอง อย่างเธอมันต้องใช้เครดิตการ์ด